เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลยเช่นเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลาแม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่สิบบาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้วและถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่าผมขอแนะนำแพ็กเกจ เอ็ม วี พี ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึงสามเท่าใช้ดีกว่าสบายกว่าเหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุดสนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับแล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด บู ยี่สิบสอง เพื่อรับเพชร สี่ร้อยแปดสิบแปด เม็ดแล้วรอช้าอะไรโหลดเลยตอนนี้
เมื่อวานนะครับผมเรา live stream ไปใช่ไหมประมาณห้าชั่วโมงแล้วผมก็เอ่อเล่นต่ออีกประมาณสองชั่วโมงหลังจากที่จบ stream ไปก็รวมๆกันเป็นเจ็ดชั่วโมงทุกคนเราตีซูคุนะไปทั้งหมดเกือบ หรือว่าเลยก็ได้สามสิบกว่าตัวนะครับผมตีมโหฬากาไปประมาณ สิบกว่าตัวนะแล้วก็ตีซูคุนะร่าง วี สอง อีกประมาณห้าตัวครับแล้วเราก็ลงดันของอีกิตประมาณสิบกว่าสิบกว่าอันนี่แหละแล้วผมได้อะไรรู้ปะ ผมไม่ได้เหี้ยอะไรเลยครับนอกจากดาบนี่ดาบ Monarch Dagger ทุกคนแล้วก็เป็นผ้าคลุมของซูคุนะที่มีโอกาสในการออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดดูละกันนี้ครับผมผมตีจนกว่ามันจะได้ผ้าคลุมไหมเนี่ยแล้วเราไม่มี item อย่างอื่นเลยเว้ยแล้วรู้ปะซอนจินวูที่ผมได้มาเนี่ยไม่ใช่ที่ drop จากบอสนะผมได้มาจากแอดมินเกมหนึ่งครับเป็นเอ่อเกมเกี่ยวกับโจโจ้บอกนะทุกคนเหมือนโจโจ้บอกแหละแต่เขาเอามาเอ่อ rebirth ใหม่ทำให้เกมมันน่าเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับผมใครอยากเล่นก็ลองไปเล่นกันได้นะมันชื่อว่า Beatbox อะไรนี่แหละซึ่งโอ้โหโคตรทุเรศมากคือแบบเกมนี้แม่งโคตรเกลือเลยเดี๋ยววันนี้เรามาตีให้ดูกันว่ามันเกลือขนาดไหนแล้วผมจะได้ item อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าถ้าเป็นไปได้ผมอยากที่จะตีซูคุนะ วี สอง แล้วเอามาทำเอ่อซูคุนะ วี สอง นะครับผมเราขาดแค่พลังของซูคุนะ วี สอง นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันนี้เราจะได้เฮียอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับผมว่าเรามีวัตถุดิบในการเสกเยอะแค่ไหนนะผมใช้ UgPhone ในการ on นะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากจะทำวิธีแบบผมนะเพื่อฟาร์มให้มันเร็วมากยิ่งขึ้นก็สามารถที่จะใช้ UgPhone ได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับผมใต้ description ใช้โค้ดบูยี่สิบสองนะทุกคนได้เพชรสี่ร้อยแปดสิบแปดเม็ดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาโชว์กันอันนี้มี Ghost Key อยู่หนึ่งอันแต่มาดูตรง Inventory ครับ Ghost Key Ghost Key Ghost Key Chicken Chicken Ghost Key เราฟาร์มมาตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะเปิด เอ เอฟ เค ไว้นะครับผม Ghost Key Ghost Key Ghost Key อันนี้แค่ตัวแรกนะแล้วก็ตัวที่สองนะครับ ฟาร์มไว้สองตัว โอ้โหไม่ได้วันนี้แล้วมันจะได้วันไหนแต่ตัวที่สองค่อนข้างที่จะเกลือหน่อยนะเอ่อมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมีวัตถุดิบทั้งหมดสิบสามอันนะครับผมรวม chicken กับ goat นะอ่ะมาดูกันในประมาณสี่สิบกว่าตัวเลยที่เราตีวันนี้ มาดูดิวีได้ซอนจินวูเอ้ยไม่ใช่เราจะได้ในส่วนของซูคุนะ วี สอง ไหม อ้าว ตีก่อนเลย ไอ้น้องตัวแรกสำหรับ Red Guard Let's go ตัวแรกโอเคเราจะตีประมาณสามตัวแล้วก็เปิดกล่องนะ ต่อไปครับตัวที่สองเรามีเอ่อไก่อีกปึ๊บเปิดประตูอันที่สอง อ่า อ่าสองกล่องแรกนะครับผมเราจะเปิดเลยนะเดี๋ยวกล่องมันหายก่อน โอเคได้จอยสติ๊ก ไม่ได้เลยเลยได้จอยสติ๊กอีกแล้ว ตัวที่สามครับ เปิดประตูอีกครั้ง ตัว ที่สาม อืมตัวที่สามเปิดครับ จอยสติ๊ก ตัวที่สี่ครับ จอยสติ๊ก ตัวที่ห้าครับ จอยสติ๊ก ตัวที่หกครับ จอยสติ๊ก ตัวที่เจ็ดครับจัดไปจอยสติ๊กเจ็ดตัวได้จอยสติ๊ก ว้าว so fucking good โคตร good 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 เจ็ดตัว สุดยอดเลยเจ็ดตัวนะครับผมเราไม่ได้เหี้ยอะไรเลยสักอันนะนอกจากจอยสติ๊กเอามากดหาพ่อของปุ๊ดปี๊ดปุ๊ดปี๊ดปุ๊ดปี๊ด โอ้โหโคตรจะสุดยอดนี่ครับผมอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปตีในส่วนของเอ่อซูคุนะกันซูคุนะนี่น่าจะตีได้ประมาณสิบกว่าตัวนะ ซูคุนะตัวที่หนึ่งครับอย่าให้ตัวไก่พี่ตายนะถ้าตัวไก่พี่ตายนี่อด อดนะกุญแจตัวไก่พี่เยอะมากอย่าโยกไปตัวไก่พี่ที่เสกซูคุนะอยู่ no no we don't do that โอเค เฮ้ยตัวไก่ตายตัวไก่ตายตัวไก่ตาย โอเคสุคุนะตัวแรกสุคุนะตัวที่สองครับพี่จะเก็บกล่องไว้เปิดทีเดียวนะ สุคุนะตัวที่สอง โอเค สุคุนะตัวที่สามครับ อ่าตัวที่สี่ครับ โอเคตัวที่ห้าครับกดคีย์เหลือเท่าไหร่วะ โอเค ต่อไปครับ ตัวที่หกนะ เฮ้ยกล่องหายจริงด้วยว่ะเนี่ยกล่องมันหายไปกล่องหนึ่งเว้ยโอ้โห หกตัวทุกคนเดี๋ยวเราได้มาห้ากล่อง ต้องเปิดทันทีนะครับผมได้ฟอส ไม่ได้ที่เสกมโหรากา เฮ้ย วู้ ตีไปหกตัวครับได้มาห้ากล่องไม่มีที่เสกมโหรากาสักอันนะโซส้นตีนอ่ะเรายังเหลือกุญแจอีกประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอีกห้ากุญแจครับมาตีต่อเลย กุญแจก็เก็บไว้ในคลังก็ไม่ได้อ่ะ ตัวที่เท่าไหร่และตัวที่เจ็ดนะ อันนี้ตัวที่แปดครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดกล่องเลยผมไม่รู้ว่ากล่องมันจะหายไปตอนไหนนี่ครับผมโอ้โหไม่มีที่เสกมโหรากาเลย หกเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วมีคูณสอง drop ด้วยตัวที่เก้าครับทุกคน ตัวที่สิบครับ สิบตัวแล้วนะสำหรับซูคุนะเรา อ่าตัวที่สิบเปิดกล่องฮึบ ไม่ได้อะไรเลยนะได้ Curse Force มาอีกแล้วไม่ได้อะไรเหมือนกันครับโอ้โหสิบตัวแล้วกูไม่ได้ยี่อะไรเลยนอกจาก Curse Force ไม่ใช่ซูคุนะ Finger ด้วยตัวที่สิบเอ็ดครับ อ่าต่อไปครับตัวที่สิบสองนะ อ่าต่อไปครับตัวที่สิบสาม อ่ะมาเปิดกล่องกันตัวที่สิบสี่ของเรา ฮึบ ไม่มีอะไร ฮึบไม่มีที่เสกมโหรากา Curse Force โอ้ สิบสี่ตัวกูได้ Curse Force มาทุกตัวเลยโคตรจะสุโก้ยและตัวสุดท้ายครับตัวที่สิบห้า ว้าว bro that's so fucking good สิบห้าตัวไม่มีที่เสกมโหรากาทุกสักอันเกมโคตรดีนะครับผมอัตรา rate drop โคตรจะสูงแบบ สูงริ้วไปเลยอ่ะเออสูงจนกู คว้าไม่ได้ สูงเกินสูงเกินเอื้อมนี่ครับ สิบห้าตัวไม่มีอะไรเลย ได้ Curse Force มา รวยตายห่า อ่ะหมดแล้วนี่ครับผมสิบห้าตัวสำหรับซูคุนะของเราไม่ได้อะไรเลยนะไม่ได้แม้กระทั่งนิ้วของซูกุนะกูได้ Curse Force มาสี่สิบกว่าอันแล้ว ไอ้คุย โอ้โหทุกคนแม่งเกลือสัสๆเลยได้เลยบ้างวะที่เสกมโหฬากาปะโอ้ยไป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 เสกมโหฬากา go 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 คือ ผมว่าผมไม่น่าจะได้ตีซูคุนะ วี สอง หรอกเพราะว่า ถ้ามันเกลืออย่างเงี้ย มันเกลืออย่างเงี้ยกูไม่ได้อะไรแน่เลยอ่ะ ว้าวมโหฬากาฮึบ ว้าวที่เสกซูคุนะไปไหนไม่ drop อะไรเลยได้อะไรอีกไหมน้องหมดยัง อ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกิต ตัวที่แปดสำหรับวันนี้นะครับผมตีอีกิตไปแปดตัวและวันเดียวตีอีกิตไปแปดตีซูคุนะไปสิบห้า bro โคตรจะเยอะอ่ะวันหนึ่งตีขนาดเนี้ย คือดูพี่ดิพี่ฟาร์มหนักขนาดเนี้ยพี่ยังไม่ได้เลสโซหรือว่าซูคุนะ วี สอง เลยนะ ส้นตีนมาทุกคน โคตรส้นตีนอ่ะ นี่ทำถ้ารวมกับเมื่อวานก็น่าจะสามสิบกว่าตัวได้อะ ดูทรงและซูนะกูอาจจะห้าสิบตัวด้วยซ้ำ ถ้ารวมกับเมื่อวานน่ะเมื่อวานแม่งตีไปอย่างเยอะไม่ได้นับไว้เฉยหรอก ขี้เกียจมานั่งใส่วะ แม่ง ต้องมานั่งใส่ทีละตัวแล้วมันไม่ไม่ คือมันน่าจะทำแบบ ไอเนี่ย ทำแบบ second piece อะที่ทำให้แบบเลือก เลือกบอลแล้วเราก็แค่กดเกิดทีเดียวมันทำได้เหรอวะหรือว่าพี่ไม่รู้ อันนี้ต้องมานั่งกดทีละตัว อ่ะตัวที่แปดอีกิต โอ้ โอ้ไอ้เหี้ยยืนแอคเลย ยืนแอคเลย เลดโซครับว้าว เอาจริงๆนะ มันควรที่จะได้ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ กูมีอยู่แล้วเลดโซอ่ะ กูมีอยู่แล้ว กูมีอยู่แล้วมันควรที่จะมาตั้งแต่เมื่อวานเอามาทำไม เอ้ย trade ก็ยังไม่สามารถที่จะ trade ได้ครับเราตีอีกิตไปแปดตัวนะเราได้เลดโซมา โอ้โหป้าเดี๋ยวเราไปตัวที่สองของเรากันแล้วก็มีตัวที่สองที่ เอ เอฟ เค อยู่นะผมอยากที่จะตีมโหฬาการแบบมากๆเลยนะครับผมอยากที่จะทำซูคุนะ วี สอง นะทุกคนเราไปตัวที่สองของเรากันดีกว่า